กาลที่2สมัยนั้นเกิดโรคอหิวาตกโรคค่ะ บางคนก็เรียกโรคหา เกิดโรคหา หรืออหิวาตกโรคคนตายเยอะ ถึง 30,000 คน เนี่ยค่ะ สมัยรัชกาลที่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมอีกมุมนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆฟังไม่หมดนะคะ แถวนี้จะอยู่ บริเวณวัดจะสวยงามมาก คนนอนตายมีกระดูกเนี่ยค่ะ จารึกไว้ให้ผู้คนได้รู้ว่าเมื่อก่อนที่มาที่ไปคือแบบนี้ ที่เน่าเปื่อย เพราะว่าคนตายเยอะ เผาไม่ทัน ฝังไม่ทัน ขุดหลุมใหญ่ๆโยนศพลงไป อันนี้คือ เกิดโรคหา หรืออหิวาตกโรคคนตายเยอะ ถึง 30,000 คน เนี่ยค่ะ สมัยรัชกาลละแวกที่เขาเรียกว่าประตูผีค่ะ ประตูผี เนี่ย อันนี้คือแผ่นจารึกค่ะ บริเวณวัดจะสวยงามมาก ที่บริเวณนี้ก็จะมีอีแร้ง อีแร้งเยอะมาก มาคอยกัดกินศพ ก็เลย ขุดหลุม แล้วก็โยนศพลงไป ให้เพื่อนๆฟังไม่หมดนะคะ แถวนี้จะอยู่ ก็เลย ขุดหลุม แล้วก็โยนศพลงไป มีผู้คนตาย ถึง 30,000 คน จนเผาศพไม่คือแท่นจารึกค่ะ เป็นตำนานจารึกไว้ พี่แอมก็ได้อ่านคร่าวๆ พอจะเข้าใจบ้าง อาจจะสื่อให้ นี้เลยค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมอีกมุมที่เน่าเปื่อย เพราะว่าคนตายเยอะ เผาไม่ทัน ฝังไม่ทัน ขุดหลุมใหญ่ๆโยนศพลงไป อันนี้คือ ที่บริเวณนี้ก็จะมีอีแร้ง อีแร้งเยอะมาก มาคอยกัดกินศพเที่ยวกันเยอะค่ะวันนี้ อันนี้ถ่ายลงข้างล่าง ด้านที่สอง เขาก็เลยทำเป็นรูปอีแร้ง เนี้ยค่ะ เป็นรูปปั้นมีซากศพมีคนที่เน่าเปื่อย เพราะว่าคนตายเยอะ เผาไม่ทัน ฝังไม่ทัน ขุดหลุมใหญ่ๆโยนศพลงไป อันนี้คือมีผู้คนตายถึง 30,000 คน จนเผาศพไม่ที่เน่าเปื่อย เพราะว่าคนตายเยอะ เผาไม่ทัน ฝังไม่ทัน ขุดหลุมใหญ่ๆโยนศพลงไป อันนี้คือที่สอง เขาก็เลยทำเป็นรูปอีแร้ง เนี้ยค่ะ เป็นรูปปั้นมีซากศพมีคนหวาดไม่ไหว คนตายเกลื่อนเมืองค่ะ ที่บริเวณนี้ก็จะมีอีแร้ง อีแร้งเยอะมาก มาคอยกัดกินศพ คือแท่นจารึกค่ะ เป็นตำนานจารึกไว้พี่แอมก็ได้อ่านคร่าวๆ พอจะเข้าใจบ้าง อาจจะสื่อให้ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมอีกมุมที่เน่าเปื่อย เพราะว่าคนตายเยอะ เผาไม่ทัน ฝังไม่ทัน ขุดหลุมใหญ่ๆโยนศพลงไป อันนี้คือนี่ค่ะ ละแวกที่เขาเรียกว่าประตูผีค่ะ ประตูผีเนี่ย อันนี้คือแผ่นจารึกค่ะ ละแวกที่เขาเรียกว่าประตูผีค่ะ ประตูผีเนี่ย อันนี้คือแผ่นจารึกค่ะ มีผู้คนตายถึง 30,000 คน จนเผาศพไม่นอนตายมีกระดูกเนี่ยค่ะ จารึกไว้ให้ผู้คนได้รู้ว่าเมื่อก่อนที่มาที่ไปคือแบบนี้อันนี้มุมหนึ่งนะคะ มุมหนึ่งของวัดภูเขาทอง จะมีแผ่นจารึกไว้ค่ะ เป็นตำนานสมัยละคือแท่นจารึกค่ะ เป็นตำนานจารึกไว้พี่แอมก็ได้อ่านคร่าวๆ พอจะเข้าใจบ้าง อาจจะสื่อให้รัชกาลที่สอง สมัยนั้นเกิดโรคอหิวาตกโรคค่ะ บางคนก็เรียกโรคหา ด้านล่าง คนมาเยอะ ภายในวัดร่มรื่น เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยมาเที่ยวแล้วค่ะ คือแท่นจารึกค่ะ เป็นตำนานจารึกไว้ พี่แอมก็ได้อ่านคร่าวๆ พอจะเข้าใจบ้าง อาจจะสื่อให้ บริเวณวัดจะสวยงามมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมอีกมุมที่สอง เขาก็เลยทำเป็นรูปอีแร้งเงี้ยค่ะ เป็นรูปปั้นมีซากศพมีคน นี้เลยค่ะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เลยขุดหลุมแล้วก็โยนศพลงไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมอีกมุม อันนี้ลงมาจากข้างบนภูเขาทองแล้วนะคะ จะอยู่ด้านข้างอีกมุมหนึ่ง ดูนักท่องเที่ยวมาเกิดโรคหา หรืออหิวาตกโรคคนตายเยอะถึง 30,000 คนเนี่ยค่ะ สมัยรัชกาลที่เกิดโรคหา หรืออหิวาตกโรคคนตายเยอะถึง 30,000 คนเนี่ยค่ะ สมัยรัชกาลคือแท่นจารึกค่ะ เป็นตำนานจารึกไว้พี่แอมก็ได้อ่านคร่าวๆ พอจะเข้าใจบ้าง อาจจะสื่อให้ ก็เลยขุดหลุมแล้วก็โยนศพลงไป ที่เน่าเปื่อย เพราะว่าคนตายเยอะ เผาไม่ทัน ฝังไม่ทัน ขุดหลุมใหญ่ๆโยนศพลงไป อันนี้คือให้เพื่อนๆฟังไม่หมดนะคะ แถวนี้จะอยู่เกิดโรคหา หรืออหิวาตกโรคคนตายเยอะถึง 30,000 คนเนี่ยค่ะ สมัยรัชกาลด้านล่าง คนมาเยอะ ภายในวัดร่มรื่น เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยมาเที่ยวแล้วค่ะ นอนตายมีกระดูกเนี่ยค่ะ จารึกไว้ให้ผู้คนได้รู้ว่าเมื่อก่อนที่มาที่ไปคือแบบนี้ด้านล่าง คนมาเยอะ ภายในวัดร่มรื่น เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยมาเที่ยวแล้วค่ะ นอนตายมีกระดูกเนี่ยค่ะ จารึกไว้ให้ผู้คนได้รู้ว่าเมื่อก่อนที่มาที่ไปคือแบบนี้ ให้เพื่อนๆฟังไม่หมดนะคะ แถวนี้จะอยู่ อันนี้มุมหนึ่งนะคะ มุมหนึ่งของวัดภูเขาทอง จะมีแผ่นจารึกไว้ค่ะ เป็นตำนาน สมัยราชา อันนี้มุมหนึ่งนะคะ มุมหนึ่งของวัดภูเขาทอง จะมีแผ่นจารึกไว้ค่ะ เป็นตำนาน สมัยรัชล่าง คนมาเยอะ